ไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ มักจะกังวลเรื่องการทำตัวให้สมกับความเป็นผู้หญิง ไม่อยากถูกมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี เป็นผู้หญิงเจ้ากี้เจ้าการ เป็นผู้หญิงแรงๆ ไม่รักนวลสงวนตัว ก็เลยไม่กล้าเป็นฝ่ายรุก ไม่เคยเริ่มเกมรักก่อน
Okay. Yeah.
เมื่อผู้หญิงเนี่ยไม่เริ่มก่อนบ้าง พอนานๆวันเข้าเนี่ย ผู้ชายเขาก็เริ่มรู้สึกว่าต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนตลอด แล้วก็อาจจะพานคิดไปว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้สนใจตัวเองแล้ว ไม่ได้รักแล้ว หรือมีคนอื่นแล้ว เพราะจริงๆแล้วนะคะ หนุ่มๆทั้งหลายเนี่ย เขาก็ต้องการการสนใจจากผู้หญิงเหมือนกัน อ่ะแล้วทีนี้เราจะต้องทำยังไงล่ะ เราเนี่ยยังรักเขาอยู่นะ แต่จะลุกมากเกินไปมันก็ดูจะน่าเกลียด เพราะเรามันเป็นผู้หญิง สำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่ายังทำตัวไม่ค่อยถูก กลัวว่าเขาจะหาว่าเป็นผู้หญิงไม่เรียบร้อย ไม่รักนวลสงวนตัว เป็นผู้หญิงเนี่ยแต่รุกเหลือเกิน อะไรประมาณเนี้ย จนทำให้ฝ่ายชายเขารู้สึกผวา ก็อาจจะเริ่มทีละนิดทีละนิดค่ะ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเริ่มเปิดเผยความรู้สึกหรือความต้องการให้เขาเนี่ยรู้ทีละนิด ถ้าไม่อยากพูดตรงๆ ก็อาจจะกำหนดเป็นโค้ดลับที่เรารู้กันสองคนก็ได้ เอ๊ะ วันนี้เรามีนัดกันใช่ไหม นัดทำอะไรไม่ต้องบอกค่ะ แค่ส่งโค้ดแค่นี้พอ หรือที่เขาชอบใช้กัน วันนี้ไปดูแมวที่ห้องเราไหม ที่ห้องเรามี Netflix นะ เอาแบบทีเล่นทีจริง ตลกปนทะลึ่งบ้าง จริงๆแล้วผู้ชายเขาชอบนะ ผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันน่ะ ตลก ทะลึ่งเล็กน้อย คุยเรื่องโรแมนติกอยู่ดีๆ แล้วก็ดึงเข้าอีโรติกซะงั้น ทะลึ่งปนลามก อารมณ์ขัน อีโรติกเล็กน้อย น่ารักจะตาย ไม่ต้องเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ใช่เปิดโจ่งแจ้งเกินไปจนเขารู้ไส้รู้พุงทั้งหมดค่ะ สาวๆ ผู้หญิงก็เริ่มก่อนได้ ผู้ชายเขาก็รออยู่